สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมมันคือภาพสะท้อนเลยว่าคนต้องการวัคซีนแต่วัคซีนมีไม่เพียงพอถึงต้องเข้าไปลงทะเบียนมากกันขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะด้านหนึ่งยังมีเรื่องของการขายคิวการฉีดวัคซีนด้วยนะเมื่อวานที่เรานำเสนอไปนะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะตำรวจเรียกตัวผู้ต้องสงสัยอีกสามรายเข้าไปสอบสวนนะคะหลังจากที่มีกรณีการขายคิวฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อพบเนี่ยนะคะ สี่พัน กว่ารายชื่อแต่ว่าผู้ต้องสงสัยที่ถูกตรวจสอบวันนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาปฏิเสธว่าเขาไม่เกี่ยวข้องทำไมถึงบอกว่าไม่เกี่ยวข้องนะคะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณสันติวิธีพรหมบุตรค่ะ
ตำรวจจากกองบังคับการรถไฟสอบสวนผู้ต้องสงสัยอีกสามคนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตขายคิวฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ โดยผู้ต้องสงสัยสามคนนี้เป็น user หรือผู้ใช้งานระบบลงทะเบียนที่ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์เจ้าหนึ่ง user ที่พบว่าเกี่ยวข้องกับการอัปโหลดรายชื่อแล้วเรียกเก็บเงินเพื่อฉีดวัคซีนมี สิบเก้า user เป็นอาสาจากค่ายมือถือเจ้าเดียวกันเริ่มมีตัวเลขอัปโหลดผิดปกติหลักสิบวันที่ สิบแปด กรกฎาคม จนเมื่อเปิด Walk-in ให้ฉีดวัคซีน ยี่สิบสอง กรกฎาคมเป็นต้นมามีการอัปโหลดหลักร้อยและมากสุดในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่มีการอัปโหลดหลักพันคนต่อวัน แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อบอกว่าการซักถามผู้ที่ยอมจ่ายเงินให้ผู้ทุจริตพบรายที่จ่ายต่ำสุด สี่ร้อย บาท สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วนรายชื่อผู้เข้ารับฉีดวัคซีนที่ทั้ง สิบเก้า user อัปโหลดเข้าระบบมี สี่พัน กว่ารายชื่อ
สี่ user ที่ทำหนักมาก แล้วก็ user ที่ห้าถึงสิบเอ็ดก็หนักพอสมควร และ user ที่สิบสองถึงสิบเก้าก็หมายถึงว่าไม่เยอะมากเป็นหลักสิบเพียงแต่ว่าคุณไปอัปโหลดหลังเวลางาน ซึ่งตอนนั้นไม่มีคนไข้ walk in เข้ามาแล้ว แต่ทำไมถึงอัปโหลดได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจเรียกตัว user สิบเอ็ด รายสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตหรือไม่ ส่วนวันนี้หลังตำรวจกองบังคับการรถไฟสอบสวน user อีกสามราย มีรายงานว่าทั้งสามรายปฏิเสธไม่ได้เป็นคนอัปโหลดรายชื่อจาก user ของตัวเองและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์ผู้บังคับการตำรวจรถไฟบอกว่ายังคงต้องตรวจสอบความผิดปกติการอัปโหลดของ user ให้ชัดเจนก่อนจึงจะบอกได้ว่าใครเกี่ยวข้องบ้างซึ่งได้ประสานกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมาช่วยแกะร่องรอย
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นใครก่อกันแน่ อาจจะเป็นพนักงานเอง หรือเพื่อนพนักงาน หรืออาจจะเป็นการแฮ็กจากภายนอกก็ได้ อาจจะตอนนี้สาเหตุเนี่ยยังไม่ได้แน่ชัดอะไรครับ แต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นสามกลุ่มนี้นะครับ
นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์รองปลัดกระทรวงคมนาคมซึ่งดูแลศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อกล่าวย้ำถึงกรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจากการผู้ที่จ่ายเงินให้ขบวนการทุจริตเป็นพยานว่าเจ้าหน้าที่มีรายชื่อที่ถูกอัปโหลดเข้าซึ่งอยากแนะนำให้เข้าให้ข้อมูลกับตำรวจจะได้กันไว้เป็นพยาน
ผมได้ประสานกับทางเจ้าพนักงานแล้วนะครับทางเจ้าพนักงานก็แจ้งอย่างอย่างที่ผมได้เรียนทราบว่าผู้ที่ให้ข้อมูล ตรงไปตรงมา ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถดำเนินการ มีหลักฐานในทางคดีได้ครบถ้วนก็พร้อมที่จะกันให้เป็นพยานครับ ยืนยันครับยืนยันครับ
การหาช่องทางเพื่อขายคิวฉีดวัคซีนสะท้อนให้เห็นว่าผู้คิดทุจริตมีช่องทางเสมอที่จะหาประโยชน์ให้ตัวเองได้แม้ยามวิกฤต ส่วนผู้ที่ยอมจ่ายเงินเพื่อให้ได้วัคซีนยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่านอกเหนือจากการป้องกันตัวเองอย่างดีที่สุดแล้ว การได้วัคซีนที่รวดเร็วในตอนนี้จะทำให้ชีวิตของพวกเขาปลอดภัยขึ้น สันติวิธีพรหมบุตรสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน